บอกเลยว่า อื้อหือ ได้ อารมณ์ในการกิน มากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฟินเลยค่ะ นี่ ตรงนั้นยังมีมันติดอยู่หน่อยนึง กินก่อน กินกุ้ง เราต้องไปบอกเลยว่า อื้อหือ ได้ อารมณ์ในการกิน มากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฟินเลยค่ะ นี่ ตรงนั้นยังมีมันติดอยู่หน่อยนึง กินก่อน กินกุ้ง เราต้องเลย เยอะมากๆเลยค่ะ เขา ย่างกำลังกิน มันไม่สุกมากค่ะ เลย เยอะมากๆเลยค่ะ เขา ย่างกำลังกิน มันไม่สุกมากค่ะ เขาย่างกำลังอร่อยเลยค่ะ ย่างไม่แห้งเนื้อยังเด้งๆอยู่เลย อร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสดลอยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็ตัก นี่ ตรงนั้นยังมีมันติดอยู่หน่อยนึง กินก่อน กินกุ้ง เราต้องจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะ มันล้นๆ หัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆทำคลิปไป ด้วยเลย นี่เลยค่ะ กรุณาไม่มีคลิปยาวลงก็เลย ทำเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดๆกับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนี่เลยค่ะ มันฉ่ำๆเนื้อสดๆ นี่แกะกินดูค่ะดูมันของกุ้ง ปิสุนาไม่มีคลิปยาวลงก็เลย ทำเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดๆกับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนี่เลยเลย เยอะมากๆเลยค่ะ เขา ย่างกำลังกิน มันไม่สุกมากค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะ มันล้นๆ หัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยดเขาย่างกำลังอร่อยเลยค่ะ ย่างไม่แห้งเนื้อยังเด้งๆอยู่เลย อร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสดลอยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็ตัก อร่อยมากๆค่ะ บอกไม่ถูกเลยจริงๆมันอร่อยค่ะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ มันฉ่ำๆเนื้อสดๆ นี่แกะกินดูค่ะดูมันของกุ้ง ปิ อร่อยมากๆค่ะ บอกไม่ถูกเลยจริงๆมันอร่อยค่ะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะเลย เยอะมากๆเลยค่ะ เขาย่างกำลังกิน มันไม่สุกมากค่ะ ดูนะไม่มีคลิปยาวลงก็เลยทำเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดๆกับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนี่เลย มาดูกุ้งเผาค่ะ กุ้งเผาตัวกำลังกินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไซส์นี้แปดตัวโล เนื้อสดจริงๆดูนะไม่มีคลิปยาวลงก็เลยทำเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดๆกับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนี่เลย มาดูกุ้งเผาค่ะ กุ้งเผาตัวกำลังกินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไซส์นี้แปดตัวโล เขาย่างกำลังอร่อยเลยค่ะ ย่างไม่แห้งเนื้อยังเด้งๆอยู่เลย อร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสดลอยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ บอกไม่ถูกเลยจริงๆมันอร่อยค่ะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะมันล้นๆหัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยดเขาย่างกำลังอร่อยเลยค่ะ ย่างไม่แห้งเนื้อยังเด้งๆอยู่เลย อร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสดลอยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็ตักให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะมันล้นๆหัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยดไปบอกเลยว่าอืได้อารมณ์ในการกินมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฟินเลยค่ะ มันหวานมากๆเลยค่ะนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆทำคลิปไปด้วยเลย นี่เลยค่ะ มันหวานมากๆเลยค่ะดูนะไม่มีคลิปยาวลงก็เลยทำเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดๆกับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนี่เลยจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะมันล้นๆหัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยดเขาย่างกำลังอร่อยเลยค่ะ ย่างไม่แห้งเนื้อยังเด้งๆอยู่เลย อร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสดลอยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็มาดูกุ้งเผาค่ะ กุ้งเผาตัวกำลังกินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไซส์นี้แปดตัวโลค่ะนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆทำคลิปไปด้วยเลย นี่เลยค่ะ เนื้อสดจริงๆ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะ มันล้นๆ หัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยด มันหวานมากๆเลยค่ะ ตักขึ้นมาย่าง สดมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ บอกไม่ถูกเลยจริงๆมันอร่อยค่ะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะ มาดูกุ้งเผาค่ะ กุ้งเผาตัวกำลังกินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไซส์นี้แปดตัวโลค่ะ ขึ้นมาย่าง สดมากๆเลยค่ะ ดูนะไม่มีคลิปยาวลงก็เลยทำเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดๆกับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนี่เลย เขาย่างกำลังอร่อยเลยค่ะ ย่างไม่แห้งเนื้อยังเด้งๆอยู่เลย อร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสดลอยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็ตา มันฉ่ำๆเนื้อสดๆ นี่แกะกินดูค่ะ ดูมันของกุ้ง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะ มันล้นๆ หัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยดนะไม่มีคลิปยาวลงก็เลยทำเป็นคลิปยาวนี่เลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดๆกับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนี่เลยไปบอกเลยว่า อื้อหือ ได้อารมณ์ในการกินมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฟินเลยค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ สดมากขอบอก โอ้ดูค่ะ มันล้นๆ หัวกุ้งเลยค่ะ โอ้หยด อืม อร่อยมากๆเลย เห็นไหมคะ เนื้อกุ้งสดใส เนื้อเด้งๆเลยค่ะ ตักขึ้นมาย่าง สดมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะแกะกินเนื้อแล้ว นี่เลยค่ะ อาจจะช้า มาดูกุ้งเผาค่ะ กุ้งเผาตัวกำลังกินเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไซส์นี้แปดตัวโลขายบอกเลยว่า อื้อหือ ได้อารมณ์ในการกินมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฟินเลยค่ะ เนื้อสดจริงๆ ค่ะ มันฉ่ำๆ เนื้อสดๆ นี่แกะกินดูค่ะ ดูมันของกุ้ง มันหวานมากๆเลยค่ะ เขาย่างกำลังอร่อยเลยค่ะ ย่างไม่แห้งเนื้อยังเด้งๆอยู่เลย อร่อยมากๆค่ะ เพราะว่าสดลอยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็ตายบอกเลยว่า อื้อหือ ได้ อารมณ์ในการกิน มากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฟินเลยค่ะ นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆ ทำคลิปไป ด้วยเลย นี่เลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ บอกไม่ถูกเลยจริงๆมันอร่อยค่ะ ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆทำคลิปไป ด้วยเลย นี่เลยค่ะ ค่ะ มันฉ่ำๆเนื้อสดๆ นี่แกะกินดูค่ะ ดูมันของกุ้ง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ